สวัสดีค่ะพี่ๆ ป้านะคะ วันนี้นะคะบ้าจะขอชวนพี่ๆนะคะ รบกวนดูนะคะ คลิปของบาสนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์นะคะ รบกวนพี่ๆท่านใดสะดวกว่าง เป็น commentator ให้บาสด้วยนะคะ เผื่อว่าบาสจะได้ทบทวนแล้วก็นำมาพัฒนาสื่อนะคะ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากการที่บาสเรียน Aromatherapy นะคะ การปรุงน้ำหอมที่คณะเภสัชกรรมมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ก็ได้เวลาที่จะทำการบ้านส่งแล้วนะคะ ก็เริ่มเลยนะคะ ก็คือบาสเนี่ยจะทำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะให้พี่ๆรบกวนฟังได้เลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของดิฉันนะคะ นำเสนอผลิตภัณฑ์นำโดย พันตรีหญิงกวินนาถมณีรัตน์เลขที่ 8 ค่ะ หลักสูตร Aromatherapy การปรุงกลิ่นน้ำหอมนะคะ ค่ะ นำเสนอดิฉันนะคะ จะสามารถอธิบายได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอค่ะ มีชื่อภาษาไทยว่าส้มซ่าบามค่ะ ยาหม่องบามแก้ปวดศีรษะ ค่ะ ผู้ผลิตนะคะ บริษัทจำกัดมหาชน หมอบาสหมอตุ๊กตุนค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บริษัทนี้บาสตั้งขึ้นมาเองค่ะ ค่ะ ก็ ภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเป็นทางการว่าส้มซ่าบาม Reduce Tension HA ค่ะ Make me by หมอบาส หมอตุ๊กตุนค่ะ ค่ะ สรรพคุณนะคะ ลดอาการปวดค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ รู้สึกสบายใจค่ะ แล้วก็ให้มีความรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้มีชีวิตชีวา กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อบ่งใช้นะคะ เป็นตำรับใช้ภายนอกค่ะ ก็ วิธีการใช้ก็คือ inhalation นะคะ สูดดมค่ะ แล้วก็ compress นะคะ กดนวดค่ะ แล้วก็ massage นะคะ การนวดค่ะ ตำแหน่งที่ปวดนะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางความคิดนะคะ แล้วก็การพัฒนาหลักสูตรนะคะ ที่สามารถจะใช้ต่อไปนะคะ เป้าหมายในการใช้นะคะ ก็บาตั้งใจจะทำบาล์มลดอาการปวดศีรษะค่ะ ก็ บาล์มที่ใช้นะคะบาสหมายใจแล้วก็ตั้งใจไว้นะคะว่าเป็นบาล์มที่มีหลอดขนาดเล็กๆค่ะ เท่ากับ ปลายนิ้วก้อยของเราอะค่ะ ก็โดยบาล์มเนี่ยที่จะใช้นะคะผลิตภัณฑ์ก็จะไม่เกิน 2x4 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ จุดประสงค์นะคะก็คือไม่ให้มันใหญ่เกินไปเวลาพกพาไปที่ไหนนะคะ ก็พกพาไปได้สะดวกค่ะไม่รกรุงรังเกะกะนะคะดูทะมัดทะแมงแล้วก็ comfortable นะคะ ค่ะการตลาดค่ะก็ target organ นะคะของบาร์นะคะก็คือ ขายในกลุ่ม Sport Girl นะคะ Sportman นะคะแล้วก็ กลุ่มนักกีฬาค่ะ ก็กลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เกิดภาวะความเครียดได้จากการประชุมค่ะแล้วก็ เคล็ดขัดยอกได้นะคะจากการออกกำลังกายได้ค่ะ ค่ะ ก็จุดขายนะคะก็ จุดขายของบัตรก็คือคนไข้หรือว่าผู้บริโภคนะคะที่มีอาการปวดนะคะเนื่องจากอาการเครียดกังวลจากการประชุมนะคะ ค่ะก็อาการนะคะก็จะเป็นอาการไม่เกิน 1-2 อาการก็คือ ปวดศีรษะแล้วก็มึนศีรษะเท่านั้นนะคะโดยอาการปวดแล้วว่ามึนศีรษะค่ะส่วนใหญ่นะคะเกิดจาก การประชุมนะคะออฟฟิศซินโดรมค่ะแต่ไม่ได้ว่าเกิดจากโรคอื่นนะคะที่เป็นนะคะที่ทำให้เกิดอาการปวดหัวร่วมด้วยอันนี้เราไม่นับนะคะ ค่ะ